นี่วันนี้ พาวัวออกมากินหญ้ากัน ดูวัวกินหญ้าครับ อร่อยอยู่บ่ เมื่อวานนี้ฝนตกนี่ หญ้าก็เริ่มเขียวขึ้นมาอีก ตัวนี้หุ่นดีแท้เจ้านี่ มันยังเศร้าอยู่เนาะ ก็เลย ยังบ่ค่อยอ้วนครับ ตอนแรง ตอนเย็นๆนะครับมันกินหญ้าอิ่มมันก็อ้วนขึ้นมาครับตัวนี้ ตอนเช้านี่พร้อม แต่ตัวนั้น จะรอรับตำแหน่งจากตัวนี้ครับเนี่ย หมายความว่าตัวนี้เอาไว้ผสมพันธุ์นะครับเนี่ย ตอนนี้ผสมพันธุ์ได้แล้ว ถ้าตัวนี้ผสมพันธุ์ได้ โตขึ้นมา ตัวนี้ก็ปลดตำแหน่ง ครับ นี่ ปลดตำแหน่งจากการเป็นพ่อพันธุ์ สำหรับ อยู่ตรงนั้นก็คือ เป็นแม่พันธุ์ครับ แต่ผมเลี้ยงงัวน้อยนะครับ ไม่ได้เลี้ยงงัวใหญ่ เลี้ยงวัวไทยครับ วัวไทยมันดูแลง่ายครับผมก็เลยเลือกที่จะเลี้ยงวัวไทยครับ ถ้าไปเลี้ยงวัวพันธุ์แล้วก็ มันต้องดูแลอย่างดีครับ ต้องปลูกหญ้ามีหัวอาหารมีลำ ให้มันกินนะครับ มีโรงเรือน ที่กันฝนกันหมอกกันแดดได้นะครับถ้าเป็นงัวพันธุ์นะครับวัวที่พัฒนาสายพันธุ์แล้ว อันนี้นะครับนี่ โรงเรือนกับ ที่พักของวัวนะครับคอกก็ แค่นิดๆหน่อยๆนะครับนี่ เวลาเลี้ยงผมก็พุ่นแล้วครับนี่ขึ้นไปเขาเลย ทางเทิงนะครับ กว้างครับ อันนั้นก็ เป็นวัดนะครับนี่ เป็นถ้ำ ภูผาแอกครับ ข้างล่างนี่ผมก็เลี้ยงวัวแล้วครับนี่ผมก็พาขึ้นไปได้เบิดแล้วครับที่เลียวเห็นนี่ แล้วก็ ความเขาลูกนี้ไปพุ่นแล้วครับความไปพุ่นก็ไปได้เบิดนะครับวัวผมนี่ นี่ ปล่อยได้หมดเลยที่มองเห็น แต่เดี๋ยวนี้มันหญ้ามันอันนั้นแล้วครับ มันเข้าหน้าหนาวแล้วหญ้ามันก็ตายนะครับ เริ่ม เริ่มแห้งเริ่มห่าวแล้ว เดี๋ยวอีกบ่เฮิงผมก็เอาลงไปเลี้ยงใน ทุ่งนาแล้วครับนี่ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเลี้ยง แถวเขานี่อยู่ครับตีนเขาอยู่ครับ เดี๋ยวเกี่ยวข้าวก่อนครับอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับเนี่ย ผมก็ออกไปเลี้ยงอยู่ แถวทุ่งนาแล้ว นี่ ดูมันกินหญ้าครับเนี่ย หญ้าก็แก่แล้ว แต่งัวตัวนี้มันเล็มดีครับเนี่ย ตอนแรกมันบ่ค่อยกินหญ้านะครับ ตัวนี้มันพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาแล้ว เรียกว่ามันบ่คืองัวไทยนะครับงัวไทยนี่กินหญ้าเก่งครับ แต่พอมาอยู่กับผมนะครับนี่ มาอยู่กับผมแล้วผมหาอาหารหาอันนั้นนี่ให้มันกินนะครับ พยายามประคับประคองให้มันอ้วนขึ้นมา ตอนนั้นแห้งจ่อยกว่านี้ครับ แต่ตอนนี้เริ่มอ้วนขึ้นมาแล้วครับ มันกินหญ้าเก่งแล้วตอนนี้ เล็มตลอดตัวนี้ฮะ ตัวผู้นะครับนี่ เป็นวัวผู้ อ่าเล็มกิน มีเสียงมักแหล่งพร้อม กินหญ้าเก่งอยู่ครับนี่ เดี๋ยวก็อ้วนถ้ากินเก่งแบบนี้นะ อืม กินเต็มปากเต็มคำให้อ้วนเลยเด้อ ตั้งใจกิน ตอนเที่ยงก็เข้าไปพักผ่อน ว่าไงตัวนั้น ไปแล้ว อืมตัวนี้ก็กิน เล็มหญ้า บ่ได้แทงเข้านะครับตัวนี้ เพราะว่า กลัวครับ ย่าน ย่านหยัง ย่านแทงเข้าแล้วเกิดมีขโมยมา มาลักเอานะครับ มาลักเอางัวนี่มัน มันสิเอาง่ายนะครับ ผมก็เลยผูกแค่คอมัน ตัวนี้ก็บ่ได้แทงเข้านะครับ เลี้ยงงัวก็แบบนี้แหละครับ ต้องระวังด้วยนะครับ บ่แม่นเลี้ยงอย่างเดียว เลี้ยงแต่งัวอย่างเดียวฮะ ต้องรู้จักรอบคอบนะครับ ล้อมคอกก่อนวัวหายนะครับ อย่างแรกเราก็บ่ต้องผูกเข่ามันครับ บ่ต้องเจาะเข่ามัน เอาเชือกใส่อันรูจมูกมันนะครับ เผื่อมันจะได้ จะได้ไม่ถูกจับง่าย ถ้าเฮ็ดแบบนั้นนะถูกจับง่ายนะครับ จับแล้วมันก็อยู่แล้วครับ มันเจ็บเข่า นี่ผมก็เลยปล่อยมันเลย ถ้าบ่แม่นเจ้าของมันก็บ่ให้เข้าใกล้นะครับ งัวผมนี่ บางเทื่อนะมันจำผมบ่ได้มันก็อยากซนนะครับ พอผมทักทายมันฮ้องใส่มัน มันได้ยินเสียงผมแล้วมันก็บ่อยากซนผมนะครับ นี่ กินหญ้าไปเรื่อยๆ หญ้าก็เริ่มแห้งแล้วครับนี่ หญ้าเริ่มแห้งแล้ว ส่วนที่ยังดิบก็มีอยู่ครับนี่ กินไปเรื่อยๆเด้อ เลาะไปเรื่อยๆ นู่น เลาะไปถึงเขานู่น ตัวนี้ล่ะ กินหญ้าสูงเจ้า เดี๋ยวไปไล่งัวตัวนั้นมาก่อน นี่ ตัวนี้ก็อยู่นี่ กินหญ้ากินเครือครับนี่ เป็นเครือเขียวแบบนี้ จักเล็มหญ้าเนาะเจ้าเนี่ย มีเครือเขียวๆนี่มีใบนี้ท่าทางมันจะอร่อยครับเนี่ย